ใช้สารส้มแท่งทำยังไงให้รักแร้ไม่ดำคะ
วิธีการใช้งานสารส้มแท่งที่ถูกต้องนะครับ เราก็ต้องอาบน้ำทำความสะอาดก่อนที่ทาสารส้มแท่งนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้สารส้มแท่งแล้วไปเติมระหว่างวันอันนี้ใช้ผิดวิธีนะครับ นอกจากคุมกลิ่นไม่ได้แล้วกลิ่นตัวยังเหม็นด้วยนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำครับ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วซับให้แห้ง เอาตัวของแท่งสารส้มนะครับ เราต้องเอาน้ำมาลูบด้านหน้า ลูบทำให้มันอิ่มน้ำหน่อยนิดนึงนะครับ การที่ทำให้อิ่มน้ำเนี่ยก็เพื่อว่าจะทำให้ตัวของสารส้มแท่งครับให้มันลื่นนั่นเองครับ เมื่อมันลื่นจะลดการเสียดสี ลดการเสียดสีก็คือป้องกันไม่ให้เกิดรอยดำนั่นเองครับ แล้วเราก็มาถูบริเวณรักแร้ครับ เวลาถูนะครับ ถูไปครั้งเดียวนะ อย่าถูอย่างนี้นะครับ เวลาถูนะครับ ถ้าหากว่ามันแห้งแล้วก็เอาน้ำลูบเรื่อยๆนะครับผม เวลาถูเนี่ยอย่าถูเฉพาะจุดนะครับ ฟังดีๆนะ อย่าถูเฉพาะจุด เวลาถูเนี่ยให้ถูเป็นบริเวณกว้าง อ่า ถูเนี่ยไปทางเดียวกัน เป็นบริเวณกว้าง กว้างกว่าจุดที่มีกลิ่นตัวนะครับ ทำไมเหรอครับ คุณลองคิดดูสิครับว่าถ้าหากว่าเราถูเฉพาะจุดตรงนี้ใช่ไหม แล้วกลิ่นตัวตรงนี้เพื่อป้องกันให้การบล็อก เผื่อบางทีมีจุดที่จุดต่อมกลิ่นของเรานะครับ บางคนมันไม่เท่ากัน มันมันเยอะมากไง ก็ให้จุดตรงนี้ทำการ save ไปด้วยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีกลิ่นรั่วออกมานั่นเองนะครับ หลังจากใช้งานแล้วนะครับ ทุกๆ ครั้งอย่าลืมครับ ให้ล้างผิวสัมผัสด้านหน้านะครับ ให้สะอาด สะอาดดูยังไงครับ อันแรกดูว่าสีมันกลับไปสภาพเดิมไหม อันที่สองครับ ดมกลิ่นครับ จะมีกลิ่นสะสมติดไหม ถ้ามีกลิ่นสะสมปุ๊บให้ล้างให้ดีครับ หลังจากล้างเสร็จปุ๊บ เป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะซับ พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็คือปิดฝาครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็สามารถใช้สารส้มแท่งได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ และถูกต้องแล้วครับ คิดว่าสารส้มแท่งใช้ยากอ่ะ ยังหาคนอื่นยังไม่ได้ในการดับกลิ่นกายนะครับ ผมอยากแนะนำครับ นี่เลยครับ สเปรย์น้ำกาย Refresh นะครับ ใช้ดับกลิ่นกายง่ายๆครับ ใช้ฉีดพ่นหลังอาบน้ำเพียงเท่านี้ครับ ก็สามารถคุมกลิ่นไปเลยครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ